ประกันชีวิตตลอดชีพ ทุนชีวิต ห้าแสน จ่ายเบี้ย สิบห้า ปี คุ้มครองยาวต่อเนื่องจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี แผนประกันนี้ชื่อว่า เอ เอ สิบห้า Pay Life Plus ซึ่งจะจ่ายเบี้ย สิบห้า ปี แต่คุ้มครองต่อเนื่องถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยค่ะ ผลประโยชน์และความคุ้มครองก็จะมีดังนี้ค่ะ ก็คือจะจ่ายผลประโยชน์ให้กรณีที่เราเสียชีวิตนะคะ ก็คือ ห้าแสน บาท แต่ว่าจะมีผลประโยชน์เพิ่มเติมด้วยนะในแผนนี้ก็คือ หนึ่ง เลย ฟรีไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันถ้ากรณีที่เราตรวจเจอโรคร้ายแรงระยะรุนแรง สี่สิบสี่ โรค แบ่งเป็น หก กลุ่มโรคดังนี้ค่ะ หนึ่ง โรคมะเร็งและเนื้องอก กลุ่มที่สอง โรคหัวใจระบบหายใจและระบบการไหลเวียนโลหิต กลุ่มที่สาม โรคเลือดสมอง ระบบประสาทและกล้ามเนื้อ กลุ่มที่สี่ ก็คืออวัยวะและระบบการทำงานที่สำคัญของร่างกาย กลุ่มที่ห้า ภาวะการติดเชื้อ การบาดเจ็บร้ายแรง และภาวะทุพพลภาพ กลุ่มที่หก โรคร้ายแรงสำหรับผู้เยาว์ คุ้มครองผู้เอาประกันถึงอายุ สิบหก ปี ยกตัวอย่างถ้าเราตรวจเจอโรคร้ายแรง สี่สิบสี่ โรคนี้นะคะ บริษัทก็จะยกเว้นเบี้ยประกันให้ หมายความว่าเราไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันแล้ว แต่ว่าบริษัทยังคงคุ้มครองกรณีเสียชีวิต ห้าแสน บาท ให้เราต่อเนื่องไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีค่ะ สอง ถ้าเราได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าอยู่ในภาวะเจ็บป่วยระยะสุดท้าย อันนี้บริษัทประกันเขาจะจ่ายทุนประกันมาให้ก่อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สมมุติว่าเราซื้อทุนประกัน ห้าแสน บริษัทจะจ่ายมาให้ก่อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่แสนห้าหมื่น แล้วถ้าต่อมาเสียชีวิตก็จะจ่ายให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือ ห้าหมื่น รวมแล้วก็ได้ทุนประกันชีวิตรวมทั้งหมด ห้าแสน บาท และถ้าอยู่ในภาวะนี้ก็จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเพศหญิงอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ ซื้อทุนประกันชีวิต ห้าแสน บาท เลือกจ่าย สิบห้า ปี แต่คุ้มครองยาวต่อเนื่องจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะ เบี้ยต่อปีก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ จ่ายทั้งหมด สิบห้า ปี รวมแล้วเนี่ยเป็นเบี้ยสะสมอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท แต่จะได้รับความคุ้มครองชีวิต ห้าแสน บาท ตั้งแต่วันแรกที่อนุมัติเลยนะคะ และต่อเนื่องไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยค่ะพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อประกันแผนนี้ทุนชีวิต ห้าแสน บาทขึ้นไปนะคะ จะได้รับยกเว้นไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันปีสุดท้ายเลย แต่ต้องซื้อภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ ใครสนใจแผนนี้และอยากได้รับโปรโมชั่นก็รีบสอบถามมาด่วนเลยนะคะ